สวัสดีครับ คลิปนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ วันนี้มุมภาพอาจจะแตกต่างจากเดิมไปนิดนึงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เรามา unbox รองเท้าคู่หนึ่งครับ ซึ่งเป็นกระแสมากๆในช่วงที่ผ่านมาเนาะกับเจ้าคู่นี้เลยครับ Adidas Adizero Adios Pro 4 ครับ นี่กล่องก็ตอนแรกนึกว่าจะได้กล่องแบบไอ้แถบตรงนี้สีขาว มันเป็นกล่องเหมือนเดิมแหละ ก็กล่องเหมือนเดิมไม่มีอะไร special ทั้งนั้นกล่องก็ Adidas ปกติเลยนะครับแม่ไม่จะ special ให้หน่อยเลย ก็นี่ครับ Adidas Adizero Adios Pro 4 ครับไซส์ 8 UK นั่นเอง เป็นไงครับ มาดูกันเบาเบาเลย แกะออกมาก็ประมาณนี้ จริงๆแกะแล้วแหละก็ทำเป็นงั้นแหละทำเป็นมากงมาแกะให้ดู แกะแล้วจริงๆแล้วอ่ะก็จะมาให้ดูกันเนาะคลิปนี้เนี่ยเรายังจะไม่พูดถึงเจ้าสเปคของรองเท้าคู่นี้นะครับ จะเป็นแกะให้ดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยปิดได้ เป็นไง สวยเบา สัมผัสแรกคือเบาเลย พูดเลยว่าเบาครับรองเท้าคู่นี้ หน้าผ้าที่ทุกคนร้องขอมาว่าเป็นยังไงบ้างหน้าผ้าโอ้ texture หน้าผ้าคือแบบเปลี่ยนข้างได้ไหม texture หน้าผ้าคือเป็นหน้าผ้าที่ texture ดีมาก <laughs> นุ่ม เอ้ย texture ดีอ่ะ หน้าผ้า texture ดีเลย นุ่มค่อนข้างนุ่มเลย แล้วแบบเป็นตะข่ายเห็นปะ เป็นตะข่ายแบบ เฮ้ยนุ่มเลยอ่ะ แล้วรูรอยเชือกคือมาเป็นแบบคล้ายๆ Pro Evo เลยครับ เชือกก็เป็นเชือกเชือกปกติแกไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเชือกเลยใช่ไหม Adidas เชือกปกติคล้ายๆ Pro Evo นั่นแหละ แต่หน้าผ้านุ่มจริงครับ แล้วก็เนี่ยเห็นสีเขียวปะสีเขียวเนี่ยเขาที่แบบ Run รอบเนี้ยเขาเรียกเทคโนโลยีว่า Lightlock ก็คือมันจะช่วยทำให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นแต่เดี๋ยวไปลองแล้วเป็นไงเดี๋ยวว่ากันทีแต่แบบเนี่ยตรงเนี้ยมีบุนุ่มมาให้ด้วย แล้วก็เป็นลิ้นแบบเย็บติดลิ้นเย็บติดว่ะ เฮ้ยดีลิ้นเย็บติดเลยเหมือนเราสวมไปเลยลิ้นไม่ขยับนะครับ แต่ว่าทำไมบุนุ่มมาให้แค่นี้ คือเรารัดเชือกตรงนี้ทำไมไม่ขึ้นมาให้สุดอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปลองมันว่าเป็นไง นี่สวยไหมอันนี้ก็เป็น three style นะครับ ลงมาถึงโฟมเลย ตรงนี้เขียนว่า Adios Pro 4 นะครับให้ดูหนึ่งรอบ Lightlock เทคโนโลยีครับเส้นสีเขียว แล้วก็ pull tab ตรงนี้เขาบอกว่ามีข้างในนะครับ นี่ เขียนว่า อะไรเนี่ย this too shall pass นะครับ ก็คือความเจ็บปวดระหว่างการวิ่งอะไรเดี๋ยวมันก็จะหายจางหายไปแล้วได้ประสบความสำเร็จกลับมานั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ทุกคนต่างถามว่ามันเป็นไงบ้างครับ Lightstrike Pro ครับ พื้นตัวนี้มาพร้อมกับ Energy Rod เวอร์ชัน 2.0 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า Geometry เนี่ยจะเห็นว่ามันต่างกันออกไปว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า Move Rocker เนี่ยมาช่วง 60% นะครับ นับจากช่วงส้นเท้ามา 60% แล้วจะเป็น Rocker Shape นะครับ ซึ่งจะเหมือนกับเจ้าตัว Pro Evo 1 นั่นเอง สัมผัสแรก จับตัว midsole ถามว่าเป็นไง ต้องบอกว่านุ่มครับ นุ่มเลย เป็น midsole ที่นุ่มนุ่มเลย มันเหมือนเดิมนะ คือมันดูเหมือนเดิมมากเลยเนี่ย มี39 stack ข้างหน้า stack ข้างหลัง 39 นะครับ นุ่มเลย ถือว่าเป็น mid มันปรับมานุ่มเลยอ่ะ จับอย่างนี้คือนุ่มอ่ะ แต่เดี๋ยวไปวิ่งแล้วบอกกันอีกทีไอ้เหี้ยนุ่ม นุ่มเลย นุ่มอ่ะ นุ่มเลย ใครชอบนุ่มๆเนี่ยน่าจะชอบ เดี๋ยวนะ heel counter ก็เป็นทรงประมาณหนึ่ง แล้วก็นี่ลืมบอกไปเมื่อกี้ เขาบุมาให้แล้วนะครับ บุมารอบเลยคราวนี้ ไม่รู้ว่าแก้ส้นหลุดยัง เดี๋ยวไปลองดูนะครับ บุมาให้แล้วข้างใน insole เป็นอย่างนี้ Midsole คือนุ่มอ่ะ ดีว่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นไง คาร์บอนก็แข็งเหมือนเดิม ดี แข็ง แล้วก็นี่ครับ พื้นนะครับ ก็ เป็นเทคโนโลยี2อย่าง รอบนี้มันจะไม่ได้มีแต่ Continental Continental จะมีแค่ไอชิ้นสีแดงเนี่ย แค่ตรงปลาย ช่วงที่เราแบบแตะแล้ว toe off ออกไป เขาบอกว่าใช้แค่นั้นพอแล้ว เขาบอกมาอย่างนี้ แล้วก็มาพร้อมกับพื้นอีกอันหนึ่งเขาใช้ว่าอะไรเนี่ย Light Traction นี่เขาบอกเป็น Light Traction นะครับ มีดอกยางด้วย ก็อาจจะช่วยให้แบบเราตะกุยได้ดีขึ้นเนาะ อันนี้ต้องไปลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพื้นอย่างนี้กลัวมันเหลืองยังเลยอ่ะ แล้วก็เห็นปะตรงนี้คัดเอาแล้วช่วงนี้เขาเลาะซ่องไหมเอ้ยเลาะซ่องอะไรเซาะล่องเขาเซาะล่องช่วงนี้มาให้ด้วย คู่จริงถามว่าเป็นไงผมว่าเฮ้ยโอเคนะค่อนข้าง ผิวสัมผัสดีอ่ะคือชอบหน้าผ้าก่อนเลยเอามือใส่เข้าไปเป็นไงวะ ผมว่า ไอ้ตรงรูตรงเนี้ยมันแบบข้างในเหมือนเขามี overlay ชั้นหนึ่งช่วงตรงเนี้ย แล้วมันทำให้ผิวสัมผัสคือ ไม่เจอนะว่ามันแบบตรงไหนที่มันจะขูดขีดเราได้ผมว่า มันสบายขึ้นแน่นอนหน้าผ้าเนี่ยจากสัมผัสก็รู้แล้วว่าสบายขึ้นแน่ๆการเสียดสีผมว่าไม่น่ามี แล้วในรุ่นนี้แบบจับขอบดูก็ก็โอเคขึ้นนะ ไม่น่ามีตรงไหนเสียดสีอะถ้าให้จุดสังเกตก็มีอาจจะมีตรงเนี้ย ที่มันเป็นตะเข็บตรงเนี้ยไม่รู้จะสีหรือเปล่ากับบางคนอะไรเงี้ยสองฝั่งตรงช่วงตรงเนี้ย ไหนวะช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะสีหรือเปล่าแต่ช่วงข้อเท้าผมว่าทำมาได้ดี อันเดิมเนี่ยมันไม่มีช่วงเอ็นร้อยหวายให้ใช่ไหมตัวนี้มีละ ผมว่าอันนี้โอเคโดยรวมคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ Unbox ของเจ้า Adios Adizero Pro 4 นะครับส่วน คลิป รีวิวคู่นี้ต้องบอกงี้เดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวผมทำเป็น first impression ให้ก่อนว่าไปวิ่งแบบ 10-20 โลแรกเป็นยังไงบ้างครับถ้าจำไม่ผิด Official Launch เนี่ย ถ้าไปดูใน Adidas UK เนาะอันนี้อิงจาก Adidas UK นะเพราะเขาเขียนไว้เองนะครับก็เขาบอกไว้ว่าวางขายอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ 2 มกราคมปีหน้านะครับก็เป็นยังไงสีไหนไม่แน่ใจจริงๆว่าช่วงนั้นจะขายสีไหนแต่สีเนี้ยโอ้สวยอะ นุ่มอะชอบ ก็ประมาณนี้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป unbox ให้ดูกันสั้นๆนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะสำหรับเจ้า Adios Pro 4 นะครับ ส่วน คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JAY RUNS ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย